สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ เดี๋ยววันนี้พามาดู Volvo ครับ 440 แรงม้าครับ กับรถน้ำมันครับ โชว์สเต็ปการถอยครับ นี่ครับ กำลังจะถอยเข้าโกดังครับ จะทำการ ติดตั้งไฟครับ ไฟนีออนสเต็ป นี่ครับ ก็เหลือเดินระบบไฟครับ ตัวนี้เป็น Volvo ครับ รถยุโรปครับ เล่นรถยุโรป ติดตั้งหลอดเสร็จเรียบร้อยครับ เราเล่นรถวัตถุไวไฟเลยนะพี่น้อง แต่ว่างานของเราเน้นกระดูกงู แน่นๆเลยครับ กันไฟครับ ตัวนี้เป็นถุงลมหมดเลยนะพี่น้อง ถุงลม ถุงลมทั้งสองเลย หน้าหลังเลยมั้ง ถุงลมครับ เป็นถุงลม อุ้ย ตัวนี้เป็นแหนบ ตัวนี้เป็นแหนบครับ อีกคันหนึ่งถุงลม นี่ครับ รอเอาการครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะรีวิวอะไรให้ดูเนาะก็เป็นคลิปสั้นๆครับ เป็นคลิปสั้นๆแล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ